สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางติ่งหมอลำสาวนะครับ เป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติ่งหมอลำสาวหมายถึงใคร พอพอดังเพราะผลงาน แต่บางวงดังเพราะสิ่งนี้ ปาดพี่น้องดังเพราะอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ ได้มีเพจเพจหนึ่งนะครับ เป็นเพจของทางติ่งหมอลำสาวนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการเปิดเผยโพสต์นะครับ ของทาง FC ของทางติ่งคุณพอพอนะครับ ซึ่งเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นบอกว่าคุณพอพอนะครับ ดังเพราะว่าผลงานนะครับ เพิ่นบอกว่าดังเพราะผลงาน ไม่ใช่เพราะดราม่านะครับ แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกหรือว่าหมายถึงผู้ใดหรือว่าวงใดนะครับ ที่ดังเพราะดราม่าว่าซั่นครับนะครับผม แล้วเพิ่นก็บอกต่อนะครับ บอกว่า พอพอคือหมอลำซิ่งที่ขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเอกลักษณ์และความแกร่ง ไม่ใช่ความสงสาร อีกดอกหนึ่งแล้วครับพี่น้องนะครับ บอกว่าดังเพราะความแข็งแกร่งนะครับ ไม่ได้ดังเพราะว่าใช้ความสงสารนะครับ ต่ออีกนะครับ บอกว่า ยืนสง่า ยืนสวย ยืนด้วยของจริงนะครับ บ่ต้องอ้อนดราม่าให้ใครมาฮัก อาร์ตอาร์ต ว่าซั่นครับพี่น้องลงท้ายนะครับ หลังจากนั้นแน่นอนละครับ FC เข้าไปคอมเมนต์นี่ถล่มทลายเลยนะครับ หลังจากบอกว่าดังเพราะผลงานแม่นบ่ ยืนสวย ยืนสง่า ยืนด้วยของจริง FC บางท่านบอกว่าแม่นยืนอีหลีนั่นแหละ เพราะว่าคนอื่นนี่วิ่งรับงานจนเมื่อยเบิดแล้วนะครับ ยืนอยู่แต่แม่เธอนั่นแหละคนเดียวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ FC ท่านแรกนะครับ คอมเมนต์บอกว่า ดังมาก ดังจนไม่มีคนจ้าง 5555 นะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่าบ่ได้ดังเพราะดราม่าแม่นบ่ FC ท่านนี้ก็เลยคอมเมนต์บอกว่า กูเห็นโพสต์ดราม่าเรียกกระแสตลอด แต่ก็ดับนะครับ แต่ก็ดับหืยนะครับ ท่านต่อมานะครับ บอกว่า ตอนนี้คือบ่ซ้อมเพลงนะครับ ไปซ้อมบอล รอเข้าทีมชาติติคะนะครับ แล้วก็ FC ท่านสุดท้ายนะครับ บอกว่า จ้า ดังเพราะผลงาน ดีเพราะผลงาน ยืนสง่าอยู่คนเดียวเลยจ้า ไม่มีใครเทียบได้ สุดยอดราชินี หมอลำซิ่ง ยืนจริงๆ เพราะคนอื่นเขาวิ่งเดินสายออกงานกันหมดนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ บอกว่าหมอลำสาวคุณพอพอดังเพราะผลงานนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวงไหนนะครับ ดังเพราะดราม่าแล้วก็ดังเพราะว่าใช้แต่ความสงสารประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ ฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ